มองว่าเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากเลยนะครับในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายจากกระทรวงจากสวทหรือจากหน่วยงานภาครัฐอะไรต่างๆที่ต้องการให้คุณภาพการศึกษาเกิดเพราะว่าเขตพื้นที่เป็นกำลังสำคัญเลยที่จะต้องตีโจทย์นโยบายเบื้องบนเนี่ยสู่การปฏิบัติเพราะฉะนั้นเขตถ้าพอเขตหรือทีมงานของเขตตีโจทย์แตกแล้วพาครูทำตรงนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณครูเองก็จะไม่เหนื่อยนะครับท่านผอ.โรงเรียนเองก็จะไม่เหนื่อย การขับเคลื่อนหรือการยกระดับคุณภาพผมจะเน้นใน3ทักษะนะครับคือทักษะวิชาการทักษะวิชาชีพแล้วก็ทักษะชีวิตต้องอ่านออกเขียนได้ 100% ในส่วนของทักษะชีวิตเน้นย้ำให้ท่านผู้บริหารเนี่ยเชื่อมโยงกับการที่สอนให้เด็กมีทักษะชีวิตแล้วก็เชื่อมโยงกับทักษะอาชีพ นโยบายของจังหวัดสุพรรณคือเราให้ศึกษาเทศเป็นทีมพาทำศึกษาเทศจะลงไปทุกกลุ่มโรงเรียนในแต่ละอำเภอเพื่อที่จะพาครูทำนั่นก็หมายความว่าศึกษาเทศก็มีการอบรมในเรื่องของการผลิตสื่อคลิปการสอนกระจายหรือว่าพาทำให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะรองรับกับในตัวของเกณฑ์ประเมินวิทยาฐานะของกกสเนี่ยนะครับจะเป็นเกณฑ์ประเมินวิทยาฐานะแบบใหม่แบบที่เราเรียกว่า PA เนี่ยนะครับก็เชื่อมโยงว่าในการประเมินวิทยาฐานะหรือการคงสภาพวิทยาฐานะจะต้องให้ครูทำคลิปการสอนก็เลยสอดรับกันว่าเอาละเราก็จะผนวกกิจกรรม2กิจกรรมที่เจออยู่ในสถานการณ์นี้คือเรื่องของวิกฤตโควิดเนี่ยเอามาผนวกกันก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของคุณครูให้ฝึกผลิตสื่อคลิปการสอนทุกพื้นที่3อำเภอนะครับ135โรงเรียน ส่วนบริเขตหนึ่งของเราคือมีศึกษาเทศ2ท่านเนี่ยก็แบ่งสาเทศออกเป็น3ทีมนะครับทีมอำเภอเมืองทีมอำเภอบางปะมาทีมอำเภอศรีประจันแล้วให้ศึกษาเทศไปเชื่อมโยงกับคุณครูนะครับที่เก่งๆในเรื่องของการจัดทำคลิปการสอนหรือว่าเก่งเรื่องของ ICT แล้วก็นัดหมายโรงเรียนถ้าเป็นในขนาดเล็กเราใช้วิธีการคือรวมกลุ่มรวมครูมาทำร่วมกันมาฝึกทำถ้าเป็นขนาดกลางขนาดใหญ่ก็รวมพลนโยบายของจังหวัดสุพรรณคือให้ครูรวมกันได้ไม่เกิน100คนเราก็ใช้วิธีการจุดละ20คน30คน40คนต่างๆก็กระจายกันไป การฝึกให้ครูทำคลิปการสอนในครั้งนี้ผมว่าจะเป็นผลดีกับคุณครูในอนาคตก็จะเป็นการเชื่อมโยงเป็นการปูพื้นฐานให้คุณครูได้เริ่มต้นวางแผนในการจะทำคลิปการสอนตั้งแต่เนิ่นๆวันนี้เขาลองทำคลิปการสอนเขาเองกับเพื่อนครูเนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไงมันเหมาะสมไหมต่างๆเขาก็จะได้ปรับตัวแล้วก็เตรียมตัว
ตอนแรกก็ต้องเปิดใจยอมรับนะสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาถึงจะอีก3 เดือนจะเกษียณก็ต้องปรับตัวให้ทันสมัยไปกับน้องๆให้ได้เพื่อลูกศิษย์ของเราแล้วค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบหลังจากที่ครูเนี่ยเริ่มทำคลิปการสอนค้นพบก็คือคุณครูมีพลังโดยเฉพาะครูรุ่นใหม่เขาดีใจว่าเขตพาเขาทำพาเขาเตรียมความพร้อมแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะตอบสนองกับนโยบายของเขตพื้นที่เป็นการปลุกเร้าให้คุณครูได้หันมาสนุกกับการจัดทำคลิปการสอนเพื่อรองรับการที่จะใช้ในการประเมินวิทยาฐานะในระบบ PA ถือว่าเป็นการปูพื้นฐาน ก็เตรียมการไว้อยู่แล้วว่าโรงเรียนขนาดเล็กเองเนี่ยอาจจะไม่มีศักยภาพพอเกณฑ์ PA ออกมาเนี่ยในเรื่องของคลิปการสอนเขตเองก็ต้องเตรียม support ไว้ให้กับโรงเรียนขนาดเล็กอะไรต่างๆถ้าครูเขาจะส่งวิทยาฐานะหรือว่าจะประเมินความคงอยู่ของวิทยาฐานะในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่ต้องส่งให้กับคกสเนี่ยถ้าเขตไม่ support หรือว่าไม่เป็นที่ปรึกษาหรือไม่ตีโจทย์ให้กับท่านผู้บริหารโรงเรียนครูเนี่ยมันจะสับสนหมดเลยผมมองว่าเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยเป็นกำลังหลักสำคัญเลยที่ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้กระจายพื้นที่ให้มาเป็นหน่วยงานสนับสนุนส่งเสริมให้กับคุณครูแล้วก็ท่านผู้บริหารได้ปฏิบัติงานได้มีความคล่องตัว คณะกรรมการที่จะมาประเมินวิทยาฐานะครูบาอาจารย์ก็จะได้เห็นเชิงประจักษ์ได้เห็นเทคนิคของครูเวลาสอนยังไงสมควรที่จะได้วิทยาฐานะตามที่ขอไหม
เวลาเราประเมินน่ะถ้าท่านมาดูแต่เอกสารน่ะท่านจะไม่เห็นเลยว่าคุณครูเนี่ยเขามีรูปแบบการสอนยังไง คุณครูบางท่านมีความสามารถมาก แต่ถ้าเราส่งเป็นกระดาษไปเฉยๆเนี่ยค่ะมันไม่สามารถมองเห็นการสอนของเขาได้ ไม่มองเห็นความสามารถของคุณครูว่าจริงๆแล้วเขามีศักยภาพแค่ไหน
เพราะฉะนั้นการมีคลิปการสอนแบบนี้ก็จะทำให้เป็นเครื่องมือให้พอเขตให้พอโรงเรียนครูเองก็จะมุ่งมั่นแหละลองทำแล้วทำอีกเขาก็ต้องหาคลิปการสอนที่ดีที่สุดอนาคตถ้าพอเขตถ้าพอโรงเรียนตีโจทย์แตกแล้วค่อยๆพาครูทำมันจะสนุก อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับที่เราช่วยกันทุ่มเทที่อยากจะให้คุณภาพการศึกษาเกิดแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นของครูบาอาจารย์